สวัสดีครับน้าบวมครับ วันนี้นะครับก็มารีวิวหนังที่เพิ่งไปดูมาเมื่อกี้นี้ ดูใน Disney Plus Hotstar นะครับ นั่นก็คือ Snow White กับคนแคระทั้ง 7 นะครับ ก็คือ Snow White นั่นแหละ Snow White เนี่ยตอนแรกที่เขาตั้งใจจะทำเนี่ยเขาตั้งใจจะทำเป็น คือดัดแปลงนิดนึงอ่ะเพราะว่าบท เขาเรียกอะไรอ่ะตัวเนื้อหาของการ์ตูนจริงๆอ่ะมันสั้นมากสั้นแบบสั้นมากอ่ะ เป็นการ์ตูนแอนิเมชันเรื่องแรกของดิสนีย์เนาะแล้วแบบเนื้อหามันสั้นอ่ะ ตอนที่น้าเคยดูเนี่ยน้าดูตอนสมัยที่ยังเป็นเด็กอนุบาลนะคิดดูดิมันแบบ เก่ามากอ่ะแล้วแบบภาพจำเราคือไอ้ ตัวคนแคระมันน่ารักมากเนาะ เนื้อเรื่องมันก็น้อยมากไม่มีอะไรก็แค่แบบเจ้าหญิงโดนแม่มดกลั่นแกล้งกินแอปเปิลคอนเซปต์มีอยู่แค่นั้นกินแอปเปิลหลับเจ้าชายมาจุมพิตกลับไป จัดการแม่มดซึ่งเบเบมากเนื้อเรื่องมันสั้นๆมาก ทีนี้พอมาทำเป็น live action เนี่ย ปัญหามันมีอยู่ตรงที่ว่าตอนแรกที่เขาพยายามจะดัดแปลงเนี่ย ภาพที่มันหลุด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 ออกมาเนี่ยเป็นภาพของคนแคระที่มันไม่ใช่คนแคระ เป็นเหมือนโจรป่าอะไรประมาณนี้และตอนหลังก็คือคนโดนถล่มด่าไปหลังจากไอ้รูปคนป่า 5-6 คนนั่นโจรป่านั่นออกมาคนก็ไปลุมถล่มถล่มถล่มว่าแบบเอ้ยทำอะไรวะดิสนีย์อะไรประมาณนี้จนในที่สุดดิสนีย์ทนกระแสไม่ไหวนะครับก็เลยไปทำ แอนิเมชันเป็นตัวคนแคระขึ้นมาทำเป็นตัวแบบคอมพิวเตอร์กราฟิกคนแคระขึ้นมาเสริมแล้วก็อาจจะคงถ่ายซ่อมอะไรไปด้วยอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นถ้าคุณเข้าไปดูในหนังเนี่ยมันจะมีบางฉาก ที่เหมือนการแสดงมันทับซ้อนกันอะ ฉากที่คนป่ากับคนแคระต้องอยู่ด้วยกันอะบาง character มันแบบบางตัวเอาผมว่าบางคนอะถ้าคุณพอจะรู้เรื่องนี้อยู่บ้างว่ามันทำขึ้นมาทีหลังอะไอตัวคนแคระ7คนเนี้ยคุณดูออกเลยอะว่า ไอ โจรป่า7คนนั่นนะคนไหนเป็นคนไหนอะไรเงี้ยบางคนดูออกเลยอาจจะไม่ใช่ทุกตัวแต่ก็ดูออกเลยอย่างเงี้ย มันก็เลยทำให้แบบ ตอนดูมันก็เลยเหมือนเนื้อเรื่องมันก็ยืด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 ออกไปอีกหน่อยนึงอะไรประมาณนี้แล้วก็บวกกับ เขาเรียกอะไรอะ เนื้อหาซึ่งมันไม่ได้มีอะไรมากอยู่แล้วอะแล้วเขาก็ไม่สามารถที่จะเติมแต่งอะไรเข้าไปได้เยอะ คือจริงๆในแนวทางนี้มันควรจะทำให้มันเป็นแบบ เหมือน copy paste แบบเหมือนของ How to Train Your Dragon ไปเลยซะเลยก็ยังดีกว่าคือฉากต่อฉากช็อตต่อช็อตแบบเหมือนแค่เอาคนมาใส่ไปเลยซะหมดเรื่องหมดราวไปอะไรประมาณนี้สมมุติถ้าเราตัดความเกรียนของน้องราเชลซิกเลอร์ออกไปนะที่น้องไปโพสโซเชียลอะไรก็ไม่รู้ล่ะทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะเอาเป็นว่าเหลือแต่ความแบบ เหลือแต่ตัวหนังจริงๆอ่ะเหลือแต่ตัวหนังจริงๆเนี่ยความชิลในตัวหนังจริงๆเนี่ย ดูได้นะดูได้เลยแบบก็เพลินๆอ่ะมันไม่ได้มีอะไรแบบ ฉากด้วยความที่มันไม่อลังการมากอ่ะซึ่งก็ไม่รู้ว่าทำไมไม่รู้อ่ะเหมือนแบบ เหมือนกระมิดกระเมียนถ่ายกันก็ไม่รู้มันดูแบบไม่ค่อยอลังการงานสร้างอ่ะแต่ก็พอดูได้อะไรประมาณนี้มีตัวละครน่ารักอยู่บ้าง ราเชลซิกเลอร์ก็ร้องเพลงเพราะ อันนี้ก็ต้องขอบอกเรื่องร้องเพลงเพราะนี่ก่อน น้าดู2รอบรอบแรกดูเป็นซาวด์แทร็กไม่ใช่รอบแรกดูเป็นโบเมลดาที่ให้เสียงสโนไวท์ซึ่ง เนียนถ้าคุณดูแบบ เวอร์ชั่นไทยก่อนนะเวอร์ชันเสียงไทยก่อนก็ถือว่าเนียนๆไปแต่พอไปดูเวอร์ชันที่เป็นเสียงซาวด์แทร็กอ่ะ โอ้โหทุกคนมันแบบ คือเสียงดีกว่าอ่ะก็ต้องยอมรับว่าในรูปแบบของการเป็นหนังเนาะมันก็เสียงดีกว่าอยู่แล้วเพราะมันมีผู้กำกับมีอะไรมาแล้วอ่ะ แต่พากย์ไทยดูได้เลยเพลินๆถ้าแบบขี้เกียจอ่านนะเนาะแบบจะดูจะฟังอะไรเงี้ยง่ายๆก็ดูได้ไม่มีปัญหา ก็ดูไปทั้งสองเวอร์ชันนั่นแหละเพลินๆแล้วก็ลองมาเปรียบเทียบกันดูขำๆอะไรประมาณเนี้ย ราเชลซิกเลอร์ก็เล่นดีแต่แค่น้อง น่ารู้สึกว่าน้องไม่ใช่สโนไวท์ก็แค่นั้นอะแค่นั้นแต่การแสดงก็ถือว่าดีมากแล้วนะก็เนียนถ้าคุณไม่รับรู้ข่าวสารอะไรมาก่อนเลยไม่รับรู้เบื้องหลังอะเนียน ส่วนกาลกาดอตก็ จืดและจางและมลายหายไป ความสวยของกาลกาดอตถูกบดบังไปด้วยชุดแม่มดอะที่แบบคลุมหน้าอย่างเงี้ย ก็ประมาณนั้นอะก็ไม่ค่อยมีอะไรกลายเป็นว่าก็อย่างที่เขาเคยรีวิวมาว่ามันไม่ค่อย work อะ สรุปสุดท้าย มันเป็นหนังที่ดูได้นะแต่แค่ เขา casting ตัวสโนไวท์มาแบบ คือไม่เชื่อมั่นอะเขาไม่เชื่อมั่นในแนวทางของตัวเองใช่ป่ะคือถ้าจะดัดแปลงก็ดัดไปเลยประกาศให้ชัดเลยว่าสโนไวท์ภาคนี้ไม่ใช่ แบบทำภาพให้มันออกมาจากนิยายอย่างนั้นไม่ใช่คือฉันจะดัดแปลงไปเลยแล้วเดี๋ยวค่อยมาทำอีกทีนึงให้มันเป็นแบบ copy paste เหมือน How to Train Your Dragon ก็ได้อะไรประมาณเนี้ยก็คือ การ์ตูนยังไงหนังอย่างนั้นเลยอะไรประมาณเนี้ย โดยรวมทั้งหมดทั้งมวล ก็พอดูได้นะถ้าไม่เครียดอ่ะก็ดูไปดูไปแบบไม่หงุดหงิดหรอกดูไปเพลินๆก็คิดว่าหมดแล้วเนาะเอาเป็นว่าให้ประมาณแบบสัก5คะแนนอะไรประมาณเนี้ยดูได้ไม่ได้แย่ ก็ขอจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณที่ติดตามกันทุกช่องทาง แล้วพบกันใหม่เรื่องหน้าครับระบบเชิญชมไปแล้วเด้อสวัสดีครับ